สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภและคณะพฤษภทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ blessingstarot และขอสวัสดีปีใหม่ 2564 ทุกท่านอีกครั้งนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนมกราคมปี 64 เนี่ยไพ่จะบอกอะไรชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก และแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ แต่การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมเป็นดวงส่วนใหญ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงดังนั้น สิ่งไหนที่คิดว่าดีนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ก็ขอให้นำไปนะคะ สิ่งไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ขอให้ทิ้งไว้อย่านำไปใส่ใจนะคะ ลองมาดูกันนะคะว่า 10 ใบแรกที่เป็นเหตุการณ์และพลังงานโดยทั่วไปของชาวพฤษภในเดือนนี้จะมีอะไรบ้างค่ะ King of Pentacles Page of Wands The Hangman Seven of Pentacles Ten of Swords The Magician Nine of Pentacles Judgment Knight of Wands และปิดท้ายด้วย Knight of Swords นะคะ ชาวพฤษภในเดือนมกราคม 64 นะคะ มองว่าเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะมีพลังล้นเหลือเลยค่ะ พลังในการที่จะทำหน้าที่การงานให้มันเกิดความก้าวหน้า พลังในการจะหาเงินหาทองต่อยอดธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานในองค์กรเองเนี่ย ก็จะได้รับความไว้วางใจและความช่วยเหลือจากผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานต่างๆนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็จะไม่ค่อยกลัวกับการที่ได้รับมอบหมายอะไรที่มันใหม่มันยากที่คนอื่นทำไม่ได้ เขาก็จะมามอบหมายคุณนะคะ ทำให้คุณเป็นที่ไว้วางใจนะคะ แล้วก็ได้รับเครดิตนะคะ แล้วคุณก็จะทำมันสำเร็จด้วย เพราะว่าเดือนนี้ค่อนข้างจะเป็นเดือนที่คุณมีความสามารถรอบตัวเลยค่ะ แก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีความกังวลอยู่บ้างนะคะ มีความคิดละเอียดถี่ถ้วนไตร่ตรอง แต่งานจะสำเร็จได้ด้วยดีค่ะ มีปัญหาตรงที่ว่าคุณอาจจะมีความเครียดไปสะสมนิดนึงนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องความเครียดให้ดี แต่เรื่องความสามารถและความสำเร็จแล้ว ค่อนข้างจะดีมากๆเลยค่ะ แล้วเงินทองเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยเลย บางครั้งบางท่านที่อยากจะออกจากงานและหางานใหม่รองานใหม่อยู่อะเดี๋ยวจะเป็นขึ้นมารับรองว่าคุณจะได้งานค่ะ และจะได้งานที่องค์กรที่ดีกว่าเดิมนะคะ ส่งเสริมความสำเร็จด้านความก้าวหน้าให้ดีกว่าเดิมแน่นอนเลยค่ะ และผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มองว่าคุณก็ไม่หยุดเท่านี้ค่ะ คุณมองเห็นกำลังพิจารณาถึงช่องทางหาเงินใหม่ๆ โปรดักต์ใหม่ๆ หรือว่าเปิดบริษัทใหม่ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ สวนกระแสเศรษฐกิจเลยทีเดียว เพราะว่าคุณค่อนข้างจะมีความวางแผนแล้วก็คิดละเอียดถี่ถ้วนมาแล้วนะคะ ไม่ใช่มุทะลุทำไปค่ะ คุณจะทำเฉพาะสิ่งที่คุณมีความรู้และศึกษามาแล้วนะคะ คืออาจจะมีงานหนึ่งที่เป็นงานหลักที่ค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าความสามารถของคุณยังมีอีกอะค่ะ หรือคุณกำลังศึกษาช่องทางอะไรใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นงานออนไลน์ก็สามารถทำได้ค่ะ หรือบางท่านเนี่ยเลือกแล้วว่าจะไม่ขอทำงานในองค์กรแล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกจริตกับเรานะคะ การทำงานกับคนหมู่มาก หรือว่าต้องทำงานตามคอนเซปต์ตาม กลยุทธ์ที่องค์กรวางไว้เนี่ยบางคนก็ตัดสินใจลาออกทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ซึ่งทำได้ไหมทำได้แน่นอนนะคะ The Magician ขึ้นมาเนี่ยคุณค่อนข้างจะสำเร็จเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่การวัดดวงนะคะ ออกมาเนี่ยคือมีแผนเตรียมไว้อยู่แล้วอะค่ะ เงินทองก็จะมาเดือนนี้เงินทองไม่ติดขัดเลยนะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างจะขยันมากๆเลยค่ะ เงินเดือนนี้เนี่ยเงินแปรผันตรงกับความขยันของคุณเลยนะคะ ทั้ง Knight of Wands ทั้ง Knight of Swords ขึ้นมาเนี่ยเป็นอะไรที่คุณต้องการจะมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จอย่างเดียวเลยค่ะ ส่วนคนที่มีความรักเนี่ยก็อยู่ในมูดที่ค่อนข้างจะโอเคนะคะ ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรกันนะคะ อาจจะมีการคิดไปเองงอนขี้น้อยใจบ้าง แต่ในความเป็นจริงแล้วทุกอย่างนะคะ สถานการณ์ในครอบครัวก็ค่อนข้างจะมีความสุขอยู่นะคะ คนโสดก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ระวังจะมีพ่อม่ายมาติดพันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราทำงานในองค์กรเนี่ยเจ้านายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ไปขอความช่วยเหลือท่านเนี่ยท่านก็จะแนะนำหนทางแก้ปัญหาช่วยเหลือชาวพฤษภได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานเจาะลึกกัน5ใบนะคะ จะมีอะไรบ้างของชาวพฤษภนะคะ Ace of Swords Four of Swords Nine of Cups The High Priestess และสุดท้าย Eight of Wands พลังงานเป็นแบบเดียวกับไพ่หลักเลยนะคะ คือมีแต่ความก้าวหน้าจริงๆอะค่ะ คุณพร้อมจะสู้ฝ่าฟันอุปสรรค พร้อมจะเริ่มงานใหม่ ได้รับโปรเจกต์ใหม่ คุณก็สามารถจะทำมันได้ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าก็อาจจะเตือนอย่างนึงตรงที่ว่าต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ต้องหาเวลาไปเบรกไปพักสมองบ้างนะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะไมเกรนขึ้นได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีความรู้สึกพึงพอใจกับผลงานของคุณมากๆค่ะในเดือนมกราคม เพราะว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยมีคนเห็นค่าเนาะ คุณก็รู้สึกว่าโอเค มันมีความก้าวหน้าบางคนก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นงานได้รับโปรเจกต์มาสั้นๆยาวๆเนี่ย คุณพฤษภสามารถจะแก้ไขปัญหาได้หมดเลยค่ะ คนที่ตกงานอยู่ก็มั่นใจว่า Eight of Wands ขึ้นมาเนี่ยได้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแน่ๆเลยค่ะ คนที่มีงานอยู่แล้วก็ใครจะหาทางเพิ่มช่องทางเงินเข้าที่2ที่3เนี่ยก็ขอให้ไตร่ตรองให้ดีนะคะ แต่ความโอกาสความก้าวหน้าและความสำเร็จเนี่ยมีสูงมากๆเลยค่ะ ขอให้ไม่ย่อท้อ แต่อย่ากดดันตัวเองจนมากเกินไปจน มีผลกระทบต่อระบบร่างกายนะคะ ก็ หาจุด balance ของชีวิตให้ได้นะคะ แต่เดือนนี้คือความที่มีผู้ใหญ่เกื้อหนุนเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลยค่ะ แล้วก็ผู้คนรอบตัวให้ความร่วมมืออย่างดีนะคะ บริวารก็มีความขยันขันแข็งดีค่ะ เดี๋ยวขอดูเจาะเรื่องเรียน3ใบนะคะ เป็นยังไงบ้างน้องๆชาวพฤษภนะคะ เรื่องเรียนใบแรกนะคะ Eight of Cups Ace of Pentacles Five of Wands อย่าเพิ่งท้อนะคะ เข้าใจว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันเป็นอุปสรรคต่อ ทั้งการเรียนการสอนการสอบการทำให้เป้าหมายมันสำเร็จลุล่วงนะคะ แต่ว่าสู้อีกนิดนึงนะคะ ความสำเร็จรออยู่แน่นอนมี Ace of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย คุณจะได้รับความสำเร็จแน่นอนนะตอนนี้ก็เหมือนในใจเนี่ยในใจเหมือนตีกันเองมากกว่าค่ะว่าจะสู้หรือจะไปต่อดีมันเป็นปัญหาระหว่างตัวเราเองกับการโฟกัสของเรานะคะ ดังนั้นก็แบ่งเวลาให้ดีแล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าเครียดมากก็หาเวลาพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกันหมดนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งท้อค่ะ ความสำเร็จรออยู่นะคะ เดี๋ยวขอดูเจาะลึกเรื่องความรักคนโสดนะคะ ความรักคนโสดขอ5ใบนะคะ Queen of Swords Queen of Wands Knight of Cups The Hermit Death บางท่านก็อาจจะเพิ่งโสดมาหมาดๆเลยนะคะ อาจตัดสินใจว่าโอเคจะขอพักกายพักใจเงียบๆจากความสัมพันธ์เก่าๆสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีความมั่นอกมั่นใจจะมีความรักตัวเองสูงมากเลยนะคะ มีทั้ง Queen of Swords Queen of Wands เลยนะคะ แต่ว่าคุณก็จะพึงพอใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่คุณจะยังปิดตัวให้โสดต่อไป หรือว่าจะเปิดตัวให้คนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งก็มีโอกาสนะคะที่มีคนคนหนึ่งที่มีเสน่ห์เนี่ยเขาอาจจะอยากจะลองมาทักทายคุณเนี่ย แต่เขาก็จะไม่ออกตัวแรงบ้าง ลองสังเกตดูนะคะว่ามีคนลักษณะนี้ไหมนะคะ เขาก็จะมาเป็น Knight of Cups นะคะ มาเป็นแนวอบอุ่นอ่อนหวานมีเสน่ห์ค่ะ แต่ของคุณเนี่ยเหมือนจะอยากอยู่ในโลกของคุณอีกสักพักมากกว่านะคะ ดังนั้นก็ไม่เสียหายอะไรค่ะ เราค่อยๆดูกันไปนะคะ หรือบางคนก็อยากจะโฟกัสในเรื่องของการศึกษาอะไรเพิ่มเติมอะค่ะ มีเวลาว่างก็อยากจะใช้ศึกษาต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเรื่องธุรกิจหรือเรื่องอะไรที่เราสนใจก็ตามนะคะ ก็มองว่าเป็นเรื่องดีเลยค่ะ จะเป็นการจบสิ่งหนึ่งไปเริ่มสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอยากจะโฟกัสที่อนาคตการงานตัวเอง หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ใหม่ๆ ก็โอเคหมดเลยนะคะ มีความมั่นคงรออยู่ค่ะ ต่อไปจะเป็นความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักของคนที่มีคู่แล้ว ความรักของคนที่มีคู่แล้วจะเป็นยังไงบ้าง ขอ5ใบนะคะ The Empress Two of Pentacles Five of Wands Eight of Cups Eight of Swords เดือนนี้นะคะ มันก็จะมีความรักกันอยู่เหมือนกันในครอบครัวนะคะ ยังมั่นคงอยู่ แต่ว่าบางครั้งก็จะมีพ่อแง่แม่งอนกันบ้างนะคะ อาจจะเป็นอารมณ์ที่มันชัดเจนมากๆเลยค่ะว่าคุณพฤษภเนี่ยอาจจะคิดไปเองว่าเขาอาจจะมีเวลาให้เราน้อยลงหรือรักเราน้อยลงหรือเปล่านะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยขอแค่คุณทำหน้าที่ตัวเองให้ดีเนี่ยดูแลเขาเวลาเขาต้องการกำลังใจหรือว่า ใครที่เป็นแม่บ้านนะคะ กลับมาบ้านเนี่ยให้เขาเจอบ้านที่อบอุ่นสะอาดสะอ้านนะคะ แค่นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วค่ะ เขาก็เหมือนแบบพยายามที่จะทำหาเงินหาทองกลับมาให้ครอบครัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นฝ่ายที่ให้กำลังใจเขาเนี่ยก็ควรจะทำหน้าที่ของเราให้ดีนะคะ ก็ยังรักกันดีไม่เป็นปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าเราต้องพยายามบางที work from home อยู่ด้วยกันเยอะเนาะอาจจะมีเรื่องทะเลาะมีปากเสียงกันบ้าง ก็พยายามใจเย็นนะคะแล้วก็ทำดีต่อกันเข้าไว้นะคะ มองว่าเป็นอาการคิดมากมากกว่าค่ะ ไม่ได้มีปัญหามือที่3หรือมีอะไรนะคะ ก็พยายามอย่าเครียดมองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ ลองมาดูความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักของคนที่ความสัมพันธ์คลุมเครือจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมกราคมนะคะ ความรักของคนที่ความสัมพันธ์คลุมเครือขอ5ใบนะคะ Ace of Cups Queen of Cups Temperance King of Wands Page of Swords ว้าว ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะดีเลยนะคะ เหมือนคุณค่อนข้างจะแฮปปี้กับคนคนนี้อยู่นะคะ มีโอกาสจะได้ไปต่อสูงมากๆเลยค่ะ มีความมั่นคงรออยู่ เขาอาจจะมีลักษณะที่ พร้อมจะช่วยเหลือคุณนะคะ ให้เขา มีความอบอุ่นให้คุณนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ เหมือนคุณก็ยังเปิดใจให้เขาอยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะ แต่คุณก็รู้สึกว่าพึงพอใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ Ace of Cups ขึ้นมาเนี่ย ก็มองว่ามันเป็นความสุขอะค่ะ น่าจะได้เริ่มความสัมพันธ์ดีๆ ที่ต่อยอดไปในอนาคตได้สำหรับคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่นะคะ ก็ขอให้คุณใช้เวลาพิจารณาไตร่ตรองเลือกให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณจะรู้ดีที่สุดค่ะว่าใครที่เหมาะสมกับเราทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ค่อยๆตัดสินใจไปนะคะ แต่ว่ามีความคืบหน้าในความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ อาจจะเจอกันในที่ทำงานนะคะ เขาอาจจะมาในเวอร์ชั่นที่ให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือคุณอาจจะมีอายุมากกว่านะคะ ลองดูนะคะว่าจะเจอคนประเภทนี้ไหมค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคนที่ยังคลุมเครือเนี่ยมองว่า มีโอกาสได้เปิดตัว มีโอกาสได้มีความมั่นคงสูงเลยนะคะในเดือนนี้ ลองมาดูแนวทางแก้ไขปัญหานะคะ ลองมาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาในเรื่องของงานนะคะ ไพ่จะบอกอะไรชาวพฤษภบ้างในเรื่องของการงานนะคะ ขอ3ใบค่ะ Six of Wands Seven of Wands The Star ความสำเร็จรออยู่แน่นอนนะคะ แต่มาพร้อมกับความเหนื่อยค่ะ ดังนั้นก็ถึงมันจะได้ progress ช้าหน่อย มันต้องไปเป็นกลายเป็นทีมหน่อยก็ขอให้รอกันนะคะ เพราะว่าไปด้วยกันบางครั้งมันจะไปได้ไกลมากกว่า แต่ว่าคุณก็ต้องสู้กับใจตัวเองอะบางครั้งมันก็มีโปรเจกต์ที่คุณต้องทำเดี่ยว คุณก็ต้องลุยไปให้ได้ งานกลุ่มก็ต้องทำ โปรเจกต์เดี่ยวก็ต้องไปให้ได้ แต่ว่าทำแล้วมีความก้าวหน้าทั้ง2อย่าง 2 ประเภทเลยค่ะ The Star มาเนี่ย มันเป็นการที่ความเจริญงอกงามในด้านการงานจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานองค์กรก็มีความก้าวหน้า มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คนทำธุรกิจส่วนตัวเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายนะคะ ดังนั้นเนี่ยแม้มันจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปไม่เร็วแรงปูดป๊าดเหมือนคนอื่นเขา แต่ของเรามีความปลอดภัยนะคะ ดีกว่าไปเร็วๆแล้วเกิดความผิดพลาดจะยิ่งเสียหายกว่านะคะ ดังนั้นเรื่องงานของชาวพฤษภเนี่ยดีงามมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นคำแนะนำของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่มีครอบครัวแล้ว มีคู่แล้วเนี่ย ไพ่จะแนะนำอะไรชาวพฤษภบ้างนะคะ ขอ3ใบนะคะ Knight of Pentacles Two of Wands Eight of Wands มั่นคงดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็จะมีการปรึกษาหารือกันใช้เวลาด้วยกันนะคะ มองเห็นแต่ความก้าวหน้าความสำเร็จรุ่งเรืองของครอบครัวนะคะ มองเห็นจุดโฟกัสจุดเดียวกันนะคะ ในครอบครัวเนี่ยก็จะมีความสุขความอบอุ่นดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ในเดือนมกราคมนี้ดีมากๆนะคะ เรื่องความรักของคนที่มีคู่แล้วเรื่องโชคลาภของชาวพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอสอบถามไพ่เรื่องโชคลาภของชาวพฤษภ3ใบนะคะ Page of Swords Temperance และสุดท้ายคือ Eight of Pentacles นะคะ โชคลาภเดือนนี้ไม่ได้เด่นชัดในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ น่าจะเป็นอยู่ดีได้รับมรดกได้รับลาภลอยหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นคุณแม่เนี่ยอยู่ดีก็อยากจะแบ่งมรดกให้หรือให้เงินมาช่วยเหลือทางด้านแบบ financial ของเรานะคะ แล้วก็อาจจะได้ลูกค้าเก่าๆเนี่ยคนทำธุรกิจส่วนตัวลูกค้าเก่าๆอยู่ดีก็มาออเดอร์ซะใหญ่เลยเนื่องจากเห็นฝีมือของเรานะคะ ดังนั้นโชคเนี่ยมันก็จะมาจากผู้ใหญ่ที่เรานับถือผู้มีพระคุณหรือว่าเป็นสิ่งที่เราเคยทำไว้เองนะคะ แล้วคนอื่นเห็นฝีมือ แล้วก็กลับมาเป็นออเดอร์ที่เราอาจจะแบบไม่ได้คาดหมายหรือว่าให้โปรเจกต์ที่มันสร้างงานสร้างเงินสร้างความก้าวหน้าให้เรานะคะ จะเป็นโชคทางด้านนี้มากกว่าค่ะ ด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่กล้านะคะ กล้าจะรับความเสี่ยงกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันก็สำเร็จด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องเงินเรื่องโชคมันจะมาจาก เรื่องงานมากกว่าแล้วก็เรื่องของผู้ใหญ่เกื้อหนุนนะคะ เอาละค่ะก็หมดแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปออกมาต่อไปด้วยนะคะ ส่วนใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ